เลขงามๆเนาะดูห้าสุน้าของนี้นะอ่าวันนี้เขาเล่นเลขสามหนึ่งายกนโยคนที่สามสิบอ๋อหมดแล้วกัหมดแล้วหรอล้วกามูนเออยู่สามสเจสามสิแปดเขาก็เล่นเนาะบ้างวันนี้อ่า